ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมารีวิวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตัวนี้นะคลิปนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนแต่อย่างใดนะจะมาบอกวิธีการว่าเราจะเลือกเครื่องฉีดน้ำแบบไหนที่เอามาใช้ในบ้านเราแล้วก็ปลอดภัยกับตัวเรานะเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านๆมานะบางคนก็อาจจะเคยดูข่าวนะครับว่ามีการเสียชีวิตนะครับ
ฉีดไปที่พื้นนี่วงจรปิดในบ้านแล้วนี่ค่ะจู่ๆกระตุก
บางตัวเนี่ยไม่ได้รับมาตรฐานมอกนะครับทีเนี้ยทำไมผมถึงเลือกตัวนี้มานะครับผมก็มองหาเครื่องฉีดน้ำเนี่ยที่จะมาใช้ในบ้านนะครับเป็นระบบเปิดนะระบบเปิดหมายถึงว่ามันจะมีเครื่องฉีดน้ำแบบบางรุ่นน่ะที่มันมีเคสครอบไว้นะครับแล้วก็มันเป็นตัวเล็กๆอ่ะสามารถยกได้พกพาได้นะครับแล้วก็เครื่องฉีดน้ำแบบเปิดที่ผมเลือกก็คืออยากได้เครื่องที่มันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้นะเพราะว่าส่วนตัวของผมอ่ะจะต้องใช้ประจำนะครับใช้บ่อยแล้วก็บางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงอ่ะมันต้องถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะซึ่งตัวนี้มันมีรูถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้นะครับนี่ เราไขตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เทน้ำมันเก่าออกแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องตัวใหม่เข้าไปนะครับถ้าใครใช้บ่อยๆอ่ะใช้ทุกวันนะครับก็เปลี่ยนเดือนละครั้งนะครับหรือว่านานๆครั้งก็สองเดือนครั้งสามเดือนครั้งก็ได้นะครับแต่ต้องเปลี่ยนนะทุกคนเพราะว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยมันก็ใช้ระบบขับเคลื่อนอ่ะเหมือนข้างในมันมีลูกสูบอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหล่อลื่นมันด้วยนะครับแล้วก็ทำไมผมถึงเลือกตัวนี้นะเพราะว่าผมเคยใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาก่อนนะที่เป็นเคสอะแล้วเวลามันจะแกะเปลี่ยนนะมันแกะยากนะผมก็เลยคิดว่าใช้แบบเปิดดีกว่ามันจะได้แกะได้ง่ายแล้วก็สะดวกดีอะสำหรับเรานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว เจ็ดสิบห้า บาร์ซึ่งยี่ห้อเนี้ย Kanto เนี่ยมันมีหลายรุ่นมากนะไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งแต่ยี่สิบกว่าบาร์ไล่ขึ้นมานะครับยี่สิบกว่าบาร์สามสิบบาร์เนี่ยเจ็ดสิบห้าบาร์ ร้อย หนึ่งร้อยสามสิบห้าอะไรเงี้ยทุกคนก็เลือกตามความชอบได้เลยนะส่วนตัวผมอ่ะผมเคยใช้ตัวร้อยกว่าบาร์แล้วก็รู้สึกว่ามันก็แรงเกินไปนะครับจะเอามาล้างแอร์หรือว่ามาฉีดอะไรที่มัน บางๆฉีดพัดลมฉีดอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเสี่ยงที่มันจะแตกนะฉีดแอร์แผงแอร์เนี่ยเดี๋ยวฟินมันล้มนะครับก็ผมก็เลยเลือกโอเคเลือกที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาร์เนี่ยผมเคยเอาไปล้างแอร์ดูแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับเนี่ยเห็นข้อต่อตรงเนี้ยผมก็ซื้อมาสำหรับโมสำหรับการล้างแอร์เดี๋ยวผมจะเล่าอีกทีว่าโมอะไรไปบ้างนะครับอ่าส่วนตัวเนี้ยอยู่ที่ราคา สองพัน กว่าบาทนะเกือบเกือบ สามพัน นะราคามันค่อนข้างสูงกว่าของทั่วไปในช้อปปิ้งออนไลน์เราก็อาจจะเห็นที่บางตัวมันเขียนว่าสี่ร้อยบาทราคา พันสอง พันสามร้อย อะไรอย่างเงี้ยบางตัวลงไปถึงแบบเก้าร้อยอะไรอย่างงี้ก็มีนะทำไมมันถึงแพงอ่าเดี๋ยวผมจะบอกทำไมมันถึงแพงเพราะว่ามันได้รับมาตรฐานมอกนะตอนนี้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยมันต้องเลือกซื้อเครื่องฉีดน้ำที่มันปลอดภัยนะถ้ามันไม่ปลอดภัยเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะแล้วก็ไปเกิดใหม่ได้เลยนะมอกเนี่ยเขาก็เลยออกมาตรฐานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะไอตัวนี้มันก็ได้มาตรฐานมอกนะนี่ถ้าเราจะดูจากเครื่องเนี่ยเราก็เห็นได้จากตรงนี้มันจะมีมอกแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ชัดนะเดี๋ยวผมจะให้ดูที่กล่องนะครับนี่ นี่ นี่ที่กล่องนะทั้งปลั๊กไฟแล้วก็สายไฟและตัวเครื่องนะครับก็ได้รับมาตรฐานมอกนะครับอ่ะไอ้ส่วนไอ้ตัวเนี้ยมันได้แถมอะไรมาบ้างอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ยมันก็จะได้แถมปืนแล้วก็ไอ้ข้อต่อตรงเนี้ยสองอันนะครับแล้วก็ไอ้สายแรงดันสูงเนี่ยยาวแปดเมตรนะแล้วก็สายดูดน้ำเนี่ยยาวห้าเมตรนะแล้วก็มีตัวกรองแล้วก็มีตัวจุ๊บตัวจุ๊บเข้ากับไอ้เครื่องนี้แหละนะครับมีประมาณนี้แหละทุกคนสายไฟยาวห้าเมตรถามว่าเพียงพอไหมผมถามว่าเพียงพอนะถ้าทุกคนไปซื้อไอ้รุ่นที่มันถูกๆอ่ะหลักพันอ่ะสายไฟมันแค่แบบเมตรกว่าๆเองนะครับเมตรสองเมตรอ่ะเราต้องซื้อปลั๊กมาต่ออยู่ดีนะ เราต้องซื้อปลั๊กมาต่ออยู่ดีไอ้ตัวเนี้ยมันได้มาตรฐานด้วยนะนี่มันก็คือเสียบแน่นแล้วก็มีมาตรฐานมอกรองรับอย่างดีนะครับสายไฟตัวนี้จะเป็นเบอร์ หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ ซี อี ห้าสาม นะครับ สามคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร นะก็เป็นสายที่ก็เป็นสายที่ได้มาตรฐานตามมาตรฐานมอกนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะพลาสติกที่ใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะเกรดค่อนข้างดีแล้วก็เหนียวนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยตรง สวิตช์ปิดเปิดเนี่ยก็มีที่ปิดกันน้ำอย่างดีนะครับก็สามารถโดนน้ำได้นะทุกคนโดนน้ำได้แต่ว่าถ้ามันเปียกน้ำอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรจะใช้ต่อนะก็เช็ดให้แห้งนะครับแล้วก็ระบบมอเตอร์เนี่ยก็เป็นตรงนี้เป็นเหล็กนะ แล้วก็มีระบบระบายอากาศนะตัวเนี้ยผมอ่านในรีวิวอ่ะที่บริษัทเขาเขียนไว้ก็ใช้ได้ต่อเนื่องประมาณห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอะไรเงี้ยก็สบายเลยนะครับตัวเนี้ยแรงดันสูงสุดอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาร์นะแต่ถ้าพีคๆไปก็อาจจะบวกลบประมาณสิบบาร์นะครับอาจจะไปถึงแปดสิบบาร์อะไรเงี้ยได้นะมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยถามว่าเสียงดังไหมสำหรับตัวผมนะผมคิดว่ามันก็ดังนิดนึงอ่ะถ้าสมมุติว่าใคร อยากได้ตัวเบากว่านี้ก็ซื้อตัวหลักพันกว่าบาทนะยี่ห้อนี้ก็มีนะพันกว่าบาทอะราคาพันกว่าบาทประมาณยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทอะไรเงี้ยมันก็จะได้เสียงที่เงียบลงมาหน่อยนะครับตัวนี้อาจจะเสียงดังขึ้นมานิดนึงจากตัวพวกนั้นนะแล้วก็สายไฟตัวเนี้ยยาวห้าเมตรบางคนบอกโอ้โหยาวห้าเมตรจะไปเก็บตรงไหนนะมันไม่รู้จะมีที่เก็บตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูนะส่วนตัวผมก็ใช้ประมาณ สองสามอาทิตย์แล้วก็ค่อนข้างจะชำนาญแล้วนะ อ่ะเนี่ยนะครับพอเรายัดใส่หูจับเนี่ยมันก็ถือมันก็ยังจับได้นะทุกคนนะจับได้ก็หิ้วได้ปกตินะไอ้เครื่องตัวนี้หนักสิบสองโลนะค่อนข้างหนักนะคงไม่มีใครถือไปแล้วก็ฉีดไปนะเพราะว่ามันหนักมากนะเราควรจะตั้งไว้อยู่เฉยๆนะแล้วก็ฉีดไปนะครับวิธีการใช้งานของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะปลอดภัยมันจะกันน้ำหรือว่าเราก็ไม่ควรเอาไปตากฝนหรือว่าไปฉีดให้มันเปียกแล้วก็ใช้งานไปด้วยนะครับไอ้ตัวเนี้ยควรวางอยู่บนที่แห้งนะสายที่ให้มาแปดเมตรนะก็คือสายสายของตัวเครื่องนะให้มาแปดเมตรนะครับตัวนี้นะ ใช้งานทั่วไปก็ถือว่าโอเคนะครับใช้งานได้ทั่วไปก็ใช้งานได้ดีแต่บางคนไปล้างแอร์เนี่ยอาจจะคิดถึงสายสิบเมตรหรือสิบห้าเมตรหรือยี่สิบเมตรอะไรอย่างนี้นะส่วนตัวผมก็มองสายสิบห้าเมตรเอาไว้แล้วแหละว่าจะซื้อมาเพิ่มเติมนะครับทีเนี้ย ไอสายตัวเนี้ยมันให้หัวไอ้นี่มาให้หัว เอ่อ เอ็ม ยี่สิบสอง นะหัว เอ็ม ยี่สิบสอง ส่วนไอ้ทองเหลืองเนี่ยผมซื้อมาใส่เองนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก่อน อ่ะ ไอหัวที่ให้มานะครับเป็นหัว เอ็ม ยี่สิบสอง นะปั๊มโลโก้มาสวยงามนะครับนี่นะเป็นหัว เอ็ม ยี่สิบสอง นะตรงนี้ขนาดสิบห้ามิลนะทุกคนเพราะว่าเวลาเราไปซื้อตัวนี้ในออนไลน์เนี่ยมันจะมีตัวที่ข้างในเนี่ยเป็นสิบสี่มิลด้วยนะผมซื้อมาแล้วนะครับใส่ไม่ได้นะทุกคนต้องซื้อตรงนี้เป็น เอ็ม ยี่สิบสอง ข้างในเป็นสิบห้ามิลนะมันจะใส่ได้พอดีนะครับนี่มันจะใส่พอดีแล้วก็หมุน หมุนเข้าใช้งานได้นะนี่นะครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เราเวลาเราใช้งานแล้วก็เอาไปต่อปลดเร็วแบบนี้นี่ มันก็จะใช้งานได้สะดวกดีนะครับนี่เห็นไหม เนี่ย นี่เราก็ไม่ต้องหมุนแล้วแล้วก็ลดโอกาสที่มันจะหลุดจะแตกหรือว่ายืดอายุการใช้งานนะปืนฉีดน้ำของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ นี่ แล้วก็จุ๊บแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นเซตแบบปลดเร็วนะผมซื้อมาสำหรับเอาไปล้างแอร์โดยเฉพาะนะเเพราะว่าผมคิดว่ามันสะดวกดีอ่ะตรงนี้ก็เหมือนกันนะทุกคนตรงนี้ก็ เอ็ม ยี่สิบสอง เหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้จะเป็น ปลดเร็วเหมือนกันแต่ของนี้เป็น เอ็ม สิบสี่ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเอ่อ เอ็ม สิบสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า นี่ เอ็ม สิบสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า ตรงนี้นะ แล้วก็มันจะต่อแบบนี้อันนี้ก็เป็นหัวล้างแอร์ที่ผมซื้อมานะนี่นะครับหัวล้างแอร์ที่ซื้อมาหัวเดิมมันจะให้มาเป็นหัวแบบนี้นะทุกคน นี่นะจะใช้ก็ได้นะครับซื้อ เอ็ม สิบสี่ มาเสียบนะครับแล้วก็จุ๊บเข้าไปตรงนี้ได้นะนี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละใช้งานได้เหมือนกันนะแต่อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมจะใช้แค่แบบนี้นะไม่ว่าจะล้างรถล้างแอร์ล้างพื้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับวิธีการใช้งานก็จุ๊บเข้าไปเลยนะ นี่จุ๊บเข้าไปมันก็จะแน่นนะทุกคนอันนี้ก็ปรับวาล์วเอาไว้ข้างบนนะแล้วก็ นี่มันก็จะใช้งานได้ไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันแรงไปก็ปรับให้มันเบาได้นะนี่หรือจะปิดมันอย่างเงี้ย safety นะอันนี้ก็ปิดเปิดให้มันเบาได้นะทุกคนเวลาจะใช้งานก็จะประมาณนี้แหละหน้าตามันก็จะประมาณนี้แต่ว่าผมรู้สึกว่าบางทีอ่ะมันยาวไปนะครับผมก็เลยไอ้ซื้อไอ้ตัวหัวฉีดสั้นมาหัวฉีดฝักบัวมานะครับแต่ยังไม่มาส่งนะรอนานแล้วมันก็จะใช้งานได้ดีกว่านะครับสายเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงที่มันได้มาตรฐานมอกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนสายเนี่ยมันจะมี ตัวหนังสือเขียนไว้เลยว่ามันรองรับ ได้กี่บาร์นะครับเนี่ยมันเป็น High Pressure Cotton นะ เนี่ยรองรับได้ที่สองร้อยหกสิบบาร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเขียนไว้รายละเอียดอ่ะมันจะเขียนไว้ที่สายเลยเพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะมั่นใจได้นะครับแต่สายตัวนี้มันจะค่อนข้างเล็กแล้วก็ดูบอบบางนะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันเป็นสายไนล่อนนะข้างในมันก็เป็นไนล่อนถักนะครับบางคนอาจจะไปเคยใช้สายถักที่เป็นสายถักอลูมิเนียมหรือสายถักแบบอื่นๆก็จะดูแบบแข็งแรงกว่าแต่สำหรับผมนะไอ้เครื่องเท่านี้สายแค่นี้เพียงพอแล้วผมก็รู้สึกว่ามันใช้งานได้ครอบคลุมล้างรถมันไปได้ทั่วแหละแปดเมตรอ่ะมันใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ปัญหาที่ผมรู้สึกว่าผมเจอก็คือเวลาเราใช้งานไปสักพักเนี่ยมอเตอร์มันจะร้อนนะผมก็ลองเอามือไปจับเนี่ยมือแทบพองเลยนะมันก็แบบมันร้อนอ่ะ เราก็อย่าไปจับนะเวลาใช้งานเสร็จๆฉีดสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันอมความร้อนอยู่นะครับก็ไม่ควรไปจับนะเพราะว่าบางทีเนี่ยใต้ท้องเนี่ยผมเอามือไปจับดูไงว่ามันร้อนไหมมันก็ร้อนมากนะแล้วก็ใต้ฐานเนี่ยมันจะมีโบลต์อยู่สี่ตัวนะครับเนี่ยเราก็มันชอบคลายนะทุกคนก็ไขด้วยนะบางทีเราไปใช้เสร็จแล้วเราก็ยกมาอย่างเงี้ยน็อตไอตัวนี้ร่วงไว้นะครับก็พยายามนะดูให้ดีหรือว่าใครมีน้ำยากันคลายอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาใส่ได้นะทำให้มันแน่นขึ้นนะครับก็ประมาณนั้นแหละทุกคนผมโมไปเท่าไหร่นะครับไอสายเนี่ยไอตัวเนี้ยประมาณแปดสิบบาท ไอตัวเนี้ยประมาณห้าสิบบาทนะครับ เนี่ยห้าสิบบาทอันนี้แปดสิบบาทนะก็อยู่แถวแถวนี้แหละประมาณห้าสิบ แปดสิบนะนี่แปดสิบบาท เก้าสิบบาทแล้วแต่ตัวนะอันนี้ก็ประมาณนี้แหละสี่สิบห้า ห้าสิบบาทแล้วแต่ร้านใช้โค้ดลดได้นะส่วนไอ้ตัวเนี้ยเซตเนี้ยจะแพงหน่อยเซตนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ สองร้อยกว่าบาทเกือบเกือบสามร้อยหรือบางร้านเนี่ยก็จะสามร้อยกว่าเลยนะครับก็ประมาณนั้นแหละทุกคนราคานะก็เดี๋ยวรีวิวปืนหน่อยนะครับปืนเนี่ยหน้าตาจะค่อนข้างโอเคนะทุกคนมีกริปมาให้นะกริปตรงนี้ก็จับถนัดมือดีก็เหนียวเหนียวนะครับเป็นเหมือนยางนะตรงนี้นะยางมีล็อกไกมานะล็อกไกเนี่ยล็อกไม่ค่อยดีหรอกเดี๋ยวมันก็หลุดบ้างไม่หลุดบ้างนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะใช้แป๊บเดียวมันก็หลุดนะแต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้นะเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคล็อกได้แต่ว่าจะล็อกทำไมนะเพราะว่าอันเนี้ยมันมันเป็นอย่างนี้ไงอ่ามันล็อกเงี้ยแต่ถ้ามันอันเนี้ยมันก็ร่วงแล้วไง มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ อันนี้ก็คือข้อสังเกตนะ แต่ว่าถ้าปืนแพงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะล็อกแน่นล็อกอยู่นะครับ แล้วก็ปืนตัวเนี้ยมันรองรับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาร์นะเนี่ยของที่มันได้มาตรฐานเนี่ยมันก็จะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าอะไรมันรับรองได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเอาไปใช้กับเครื่อง สามร้อย บาร์ก็ไม่ได้นะมันแตกนะทุกคนก็คือเครื่องมันรับได้เท่านี้นะ เพราะฉะนั้นน่ะเราควรเลือกซื้อเครื่องที่มันปลอดภัยนะครับ ชีวิตเราก็ค่อนข้างสำคัญนะ ก็ประมาณนั้นแหละทุกคนเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะ ทุกวันนี้นะครับ ควรซื้อเครื่องที่มีมอกเท่านั้นนะ ผมขอย้ำเลยนะครับว่าเท่านั้นเพราะว่าชีวิตเราอ่ะอาจจะได้ใช้เครื่องที่ไม่มีมอกไม่กี่ครั้งนะ ไฟอาจจะช็อตหรือว่าอาจจะเราประหยัดตังค์อ่ะแต่ว่าเราก็อาจจะไปเสียชีวิตได้นะครับ เครื่องถูกๆเนี่ยสายเนี่ยมันไม่ยาวมากนะเมตรสองเมตรอะไรเงี้ยทำให้เราต้องไปซื้อปลั๊กเพิ่ม ทีเนี้ยซื้อปลั๊กเพิ่มอ่ะปลั๊กสำหรับพันวัตต์เนี่ยมันก็มีราคามาประมาณ สามร้อย สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเงินที่ไปซื้อปลั๊กไฟเนี่ยไอ้สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเนี่ยมาเติมใส่เครื่องนี้ดีกว่า สมมุติเราจะซื้อเครื่องราคา พันแปดร้อย เนี่ยเอาอีกเงินอีกห้าร้อยเนี่ยมาเติมเนี่ยเป็น สองพัน กว่าเนี่ยซื้อเครื่องที่มันได้มาตรฐานแล้วก็สายไฟยาว ห้า เมตรได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะใช้ปลั๊กพ่วงโอเคก็ได้ก็แนะนำให้ใช้ปลั๊กที่มันได้มาตรฐานมอกเหมือนกันนะ มันต้องอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยไงก็อยากให้ทุกคนใช้อุปกรณ์อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันนะเครื่องตัวนี้เครื่องตัวนี้จัดจำหน่ายโดยบริษัทกิจเสรีอินเตอร์เทรดดิ้งนะครับบริษัทกิจเสรีอินเตอร์เทรดดิ้งนะก็รับประกันหนึ่งปีนะครับก็ถ้ามีอะไรก็ติดต่อเขาไปได้เลยนะใครอยากให้รีวิวส่วนไหนหรือว่าผมรีวิวตกหล่นอะไรไปก็ขอคำแนะนำด้วยนะครับเป็นการรีวิวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตัวแรกของผมนะที่ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วก็มีประสบการณ์การใช้งานมาพอสมควรแล้วก็เลยมารีวิวให้ดูนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวอะไรหรือว่ามีอะไรมาทำก็ฝากติดตามกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ